เอาละครับ กติกาเกมนี้จะให้แต่ละทีมผลัดกันผลักเพื่อนร่วมทีมของตัวเอง ให้เลื่อนไปยังจุดที่กำหนดให้ใกล้มากที่สุด โดยมีโอกาสให้ทีมละ2ครั้ง ทีมที่ใกล้จุดที่กำหนดมากที่สุดจะเป็นผู้ชนะไป เอาปังปอน เริ่มเกมมาก็ล้มไม่เป็นท่าซะแล้ว อย่างนี้จะพาทีมไปสู่ชัยชนะได้หรือเปล่าครับเนี่ย
เริ่มหายใจไม่ค่อยเป็นจังหวะเริ่มจะเวียนศีรษะมือไม้ชาหมดแล้วล่ะโอ้โอ้เธอยังกับ the แบบขอเวลานอกหน่อย
ได้เวลาแล้วกับทีม B หนุ่มตูนก็ขออาสาแก้มือกับเกมที่แล้ว ที่ทำให้ทีมต้องพ่ายแพ้ไป มาดูกันซิว่า ครั้งนี้หนุ่มตูนจะพาทีมไปสู่ชัยชนะได้หรือเปล่า คอยมาลุ้นกันเลย
สักวันเธอก็มองมาที่ฉันสักที Oh baby baby เธอน่ะทำให้ฉันหัวใจจะวาย Oh oh ฝันหรือความจริงเธอน่ารักเกินไป Oh oh ฉันต้องการเธอใจมันทนไม่ไหว Oh oh ขอเพียงโอกาสลองมารักฉัน
จากความผิดพลาดเมื่อเกมที่แล้ว จนทำให้ทีมต้องแพ้ไปอย่างน่าเสียดาย ครั้งนี้หนุ่มตูนทุ่มสุดตัวทำทุกทางจนทีมได้ขึ้นนำไปก่อน แต่ว่าการแข่งขันยังไม่จบ ความพยายามของตูนจะช่วยให้ทีมคว้าชัยได้หรือไม่ ติดตามชมช่วงหน้า
You Channel, Thailand's #1 music television.